แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ คุณคุณคะ
จริง ผมตื่นเต้นครับ
ดิฉันก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะคะกับ
ครับ
The Face Thailand Final Walk และเราจะรู้แล้วว่าใครคือ The Face คนที่ สาม แต่ตอนนี้บรรยากาศในฮอลล์คงตื่นเต้นมากและลุ้นจนเงียบกริบ จน mentor เราก็เงียบกริบ จนน้องๆเราก็เงียบกริบ ตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจกับทุกท่านก่อนค่ะ ตลอดเส้นทางการเดินทาง The Face Season สาม นี้มันยาวนานเหลือเกินค่ะ
สิบสาม อี พี นะครับ
ถูกต้องและอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าเรากำลังจะประกาศผลแล้ว
ใครจะเป็น The Face คนที่สามของประเทศไทยครับ
และตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านพร้อมที่จะรู้แล้วค่ะ
ผมก็พร้อมครับ พร้อมมากเลยครับ
เราก็พร้อมค่ะแต่เราไม่ต้องเป็นผู้ประกาศ
ครับ ดีใจด้วยครับ
ดีใจกับทั้งเรามากค่ะ เพราะผู้ที่ทำหน้าที่ประกาศว่าใครคือ The Face Thailand Season สาม จะเป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงปรบมือกับ The Face Thailand คนที่สอง ติชากันติชาชุมมะค่ะ
เชิญครับ เดี๋ยวนะครับ เขาควงมาสองคนเลยครับ
เป็นการ ใช่ เป็นการปรากฏกายที่ไม่ธรรมดา
มากับใครครับ
ติชาควงคิมแจยองนะคะ model and actor และโชมินโฮโมเดลจาก เอ็กซ์ ดี from Korea
เสียงปรบมือด้วยครับ วันนี้เขาไม่ธรรมดานะครับ
อ่านางเปิดตัว
เขามาคู่เลยครับ
ถูกต้องค่ะ ติชาคะ ผลการตัดสินอยู่กับคุณติชาแล้ว และผู้ที่จะทำหน้าที่ประกาศว่า ใครคือ The Face Thailand คนต่อไป เรียนเชิญติชาค่ะ
ลุ้นเลยนะครับ
ค่ะคุณ
เหมือนปีที่แล้วเดะเลย
ค่ะคุณ
The Face Thailand Season three is
ใครครับ ยินดีกับเมนเทอร์คริสด้วยครับ เชิญครับคุณคือ The Face คนที่สามของประเทศไทยครับ
และขอเสียงปรบมือกับ mentor และน้องๆท่านอื่นด้วยค่ะ
เจบีครับคุณเชิญครับ
ทั้งสี่ท่านทำดีที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณ mentor บีหรือ mentor เอนะคะ
ทุกคนเก่งมากครับผ่านมาถึงจุดนี้ได้เก่งจริงๆครับ
ใช่ค่ะ และอีกสักครู่เราจะได้เห็นแฟชั่นโชว์พร้อมกันอีกครั้งบนรันเวย์นี้ค่ะ
ครับผม
ผ่านมาอย่างยาวนาน สิบสาม อี พีนะคะ
สิบสาม อีพี ครับ
ในซีซั่นนี้ค่ะ
ทุกคนครับผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับ ทุ่มเททั้งใจทั้งแรงกับ The Face Thailand ครับรวมถึง mentor ด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ
คุณแม่คริสครับ กลับมาแล้วคุณเอาแชมป์ไปเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ และขอเสียงปรบมือกับ mentor คริสและเกรซค่ะ
และนี่คือ The Face คนที่ สาม ของประเทศไทยครับ
อีกครั้งนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เราได้รู้แล้วนะคะว่าใครคือ The Face คนที่สามค่ะ
ครับ
และในวันนี้ค่ะ นับเป็นพระกรุณาธิคุณนะคะที่ใต้ฝ่าพระบาท เสด็จมาเป็นองค์ประธานงานประกาศผลประกาศผล The Face Thailand ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย รู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณ และโอกาสนี้เกล้ากระหม่อมชั้นขอพระราชทานพระอนุญาต ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานช่อดอกไม้แก่ผู้ชนะ The Face Thailand และ mentor พระพุทธเจ้าค่ะ ลำดับต่อไปเกล้ากระหม่อมชั้นขอพระราชทานอนุญาต ให้นายปิยะปิยรัตน์กัญจารึก ถวายของที่ระลึกแด่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และขอพระราชทานพระอนุญาต ให้นายปิยรัตน์กัญจารึก และผู้ชนะ The Face Thailand รวมทั้ง mentor ร่วมฉายพระรูปพระพุทธเจ้าค่ะ นะคะ อย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้เรามีออดิชั่น The Face Men ที่นี่ด้วยค่ะคุณ
ครับผม และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ และในตอนนี้นะครับ
และขอเสียงกรี๊ดกับ
ก็
mentor มาชาค่ะ
คุณโอปอครับ ลูกทีมมีแม่ถึงสองคนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะแม่มาสองทำไมเกรซจะไม่ได้ล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ
ตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ mentor บี mentor เกตค่ะ และลูกสาวของ mentor นะคะ
ขอแสดงความยินดีกับ mentor มาชาและ mentor คริสนะครับ ที่ได้น้องเกรซเป็น
ถูกต้อง
The Face คนที่ สาม ของเมืองไทยครับ
ใช่แล้วค่ะ
และผมต้องขอขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่รับชม The Face มานะครับ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราดำเนินมาถึงสุดท้ายแล้วและประกาศผลแล้วว่าใครคือ The Face คนที่สามนะคะ และ ตลอด สิบสาม อี พี ที่ผ่านมานะคะคุณขุน
ครับ
ทุกอย่าง
ทุกคนได้เหนื่อยครับ
ทุกคนเหนื่อยและทุ่มเทและกว่าจะผ่านมาถึงตรงนี้
ครับ
วันนี้ถือเป็นการเฉลิมฉลองด้วยกันแล้วนะคะ และตอนนี้ขอเรียนเชิญกรรมการนะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ครับผม
เริ่มจากท่านแรกค่ะคุณขุนคะ คุณจารึกกันจารึกค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ
ท่านที่สองนะครับ คุณสศิกรชั้นเศรษฐ์ครับ ประธานบริหารสายธุรกิจโทรทัศน์บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
และคุณปิยรัตน์กันจารึกค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทกันตนาเอเวอลูชั่นจำกัดค่ะ
คุณยาดาสัตรสาธิตนะครับ Marketing Director เมลลีนิวยอร์กครับ
คุณชนทิชางามกมลเลิศนะคะ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์เทรซเม่ค่ะ
คุณโสภิตาสุทธิเดชนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดธุรกิจโทรคมนาคมบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดครับ
คุณเสาวคนพรพัฒนารักษ์